สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาชมบัว ฝรั่งสวยๆนะคะ ฝีมือคนไทยค่ะ พร้อมกับประวัติที่น่าสนใจมากด้วยค่ะ ชื่อบัว ปิ่นวารีค่ะ ซึ่งบัวปิ่นวารีนี้เป็นเป็นสกุลย่อยบัวฝรั่งนะคะ ค้นพบ ปรับปรุงพันธุ์โดยดร.ณนพชัยชาญศิลป์ค่ะ ซึ่ง ซึ่งจากหนังสือบัวบัวรูปผสมสัญชาติไทย ของปางอุบลสวนบัวเนี่ยค่ะ ได้ระบุว่าเป็น ผู้ที่ตรวจสอบเก็บข้อมูลและเรียนถาม กับดร.ณนพชัย ว่าชื่อที่ถูกต้องของบัวพันธุ์นี้ชื่อปิ่นวารีค่ะ ซึ่งเผยเผยแพร่สู่ท้องตลาดในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยความเข้าใจผิดในชื่อเหลืองบางพระนะคะ ใน ปีที่ปางอุบลสวนบัวได้นำบัวพันธุ์นี้มาศึกษา คือในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ก็เท่ากับว่าเราเข้าใจผิดว่าชื่อ คนละพันธุ์กันกับบัวฝรั่งสีขาว ที่ค้นพบโดยดร.นพชัยเช่นกันค่ะ ในในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คือคนละพันธุ์กับบัวสีบางพระนะคะ บางท่านอาจจะสับสน และเรียกต้นนี้ว่าสีบางบางพระค่ะ ลักษณะประจำพันธุ์ของบัวปิ่นวารีค่ะ คือหน้าใบสีเขียวแกมน้ำตาลนะคะ มีแต้มกระ สีน้ำตาลเข้มกระจายและเห็นขั้วใบ ชัดเจน หลังใบสีแดงเข้มนะคะ ใบแก่หน้าใบสีเขียว แต้มกระสีน้ำตาลจางหายไป หลังใบก็สีแดงแกมม่วง ซึ่งรูปทรงของใบเป็นรูปทรงกลมนะคะ ก็เหมือนบัวฝรั่งทั่วไป ขอบใบเรียบค่ะ ก้านใบกับก้านดอกมีสีน้ำตาลไม่มีขนนะคะ ในภาพจะเห็นว่าดอกเนี่ยมีก้านสูงชูพ้นน้ำขึ้นมาค่อนข้างมากเลยค่ะ ลักษณะของทรงดอกตูมก็เป็นรูปเรียวยาว ทรงดอกบานก็ค่อนเป็นค่อนข้างเป็นวงกลมนะคะ ขนาดดอกมีขนาด สิบสองถึงสิบแปด เซน คือเป็นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งได้ ในวันที่สองของการบานของดอก ก่อนที่จะโรยอะค่ะ ในวันที่สาม วัดได้ สิบสี่ เซนค่ะ ความซ้อนของกลีบเนี่ยมีความซ้อนมากนะคะ ปกติจะมีความซ้อน สามสิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ สีกลีบเลี้ยงนะคะ ด้านนอกเขียวแกมน้ำตาล บางกลีบเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสีกลีบดอกแซม ด้านในก็เป็นสีกลีบดอกนะคะ เกสรเพศผู้เพศเมียนี่เป็นสีเหลืองนะคะ เหมือนกัน การให้ดอกจะทยอยออกดอกค่ะ ให้ดอกดกมาก และการขยายพันธุ์นี่ขยายพันธุ์ด้วยเหง้าค่ะ ในการปลูกบัวฝรั่งบัวปิ่นวารีนี้นะคะ ควรจะใช้ภาชนะที่มีขนาดปากกว้าง มากกว่า หกสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ ระดับความลึกก็ประมาณมากกว่า สามสิบถึงหกสิบ เซนค่ะ บัวพันธุ์นี้จะไม่มีการฟักตัวนะคะ แล้วก็มีความหอมในระดับหอมอ่อนค่ะ ควรได้รับแสงแดดต่อวันประมาณชั่วโมงค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ